ขอต้อนรับสู่ Kantana โชว์ช่วงฮายหนุ๊กนิ อย่างเงี้ยนุนี่เหรอ นุกนี่ นุก
อยากแม่งแตกออกไปวิ่งไป
ไป
อันนี้ก็คือได้ข่าวว่าจะเป็นเซตที่จะอยู่ในช่วงของ part อดีตใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
โอเค
ครับสวัสดีครับผมซันเชวนนท์ลาเวลบาแวร์ครับรับบทเป็นวิทย์ครับก็ คำนิยามคำหนึ่งก็คือ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกใช่
แก้วเฮ้ย
ไอ้วิทย์เฮ้ยอะไรของแกวะเฮ้ย
สวัสดีค่ะดารันนะคะ ในเรื่องก็รับบทเป็นแก้วค่ะ ก็แก้วนี่ก็จะเป็นคนที่กุมความลับของหอนี้ไว้เยอะมากๆเลย
สวัสดีครับผมเนทธนชาเผ่าสารนะครับรับบทเป็นวินครับผมในเรื่องก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในทุกช่วงเวลา ของเรื่องนี้นั่นเองครับผม
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นผู้พิเศษอะไรสักอย่าง
พวกแกจะจงเกลียดจงชังกันเป็นไงวะ
คราวนี้ถามเรื่องความท้าทายของบทนี้คืออะไร
ครับ โอ้จริงๆเลยต้องบอกว่าบทผมเนี่ยท้าทายมาก ผมเป็นลูกเลว ผมไม่อยู่ไม่ได้เป็นเอาง่ายอย่างแรกเลยนะเป็นตัวละครที่เปลี่ยนชุดเยอะมากครับ มันมีความยากของตัวละครที่เยอะมากเลยฮะทั้งเศร้าความสุขรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วย
สวัสดีค่ะดารันนะคะรับบทเป็นแก้วค่ะในเรื่องนี้ก็ดูเป็นคนที่เหมือนจะเรียบร้อย แต่ก็มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่เก็บความลับของหอนี้ไว้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น part อดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ก็
ต้องเล่นสอง character
ใช่ต้องเล่นทั้งหมด2 character ซึ่งเป็นอะไรที่ท้าทายมากนะคะ ต้องเล่นแบบโตขึ้นมาหน่อย แล้วก็เล่นกับเรื่องนี้ก็คือ Cry Our Time Young
แก้ว
เฮ้ยไอ้วิทย์ของแกวะเฮ้ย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  ไอ้วิทย์
เราจะต่างจากแก๊งนี้จะแตกต่างจากแก๊งคิมถาเจเม่ยังไงบ้าง
คือจริงๆแก๊งนั้นจะเป็นแก๊งที่แบบให้ความสนุกสนานโปกฮาอะไรอย่างนี้
มันต้องเจอของขลัง
ส่วนแก๊งเราก็จะแบบมีสาระขึ้นมาหน่อย
ใช่เพราะว่าเรารับบทเป็นรุ่นพี่ด้วยกันในเรื่อง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นพี่ว้ากัน ไปเลยพวกเรา
ไป
ไปตื่นแล้ว
ตื่น
เออน้องๆตื่น
จะให้แซวใครสักคนหนึ่งจะแซวใคร
ก็คุณนะฮะ
เอ้าทำไมผมอ่ะ
อ้าวทำไม คนนี้ยังไม่มีคนแซวเอาจริง
คนนี้จริงๆเขาเป็นคน
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนเสียงวะ
ๆดัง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 สิดังดัง
ทำไมเปลี่ยนเสียงวะ
เขาเป็นคนที่มีความรัก
ดังดังเดี๋ยวก็ไม่ได้ยิน
ครั้งแรกที่เจอกันเนี่ยคือเขาเป็นดูคนเป็นนิ่งๆไม่คุยไม่ค่อยสุงสิงกับใครอยู่เงียบๆในมุมของตัวเองแต่พอได้มาคุยด้วยกันคือเราด้วยความที่เราอายุเท่ากันด้วย
ใช่
ตอนแรกเราก็อะไรนะครับคุณกับผม
คุณกับผม
สักพักก็ตอนนี้
มึงกับกู
ครับ ก็ชินกันแล้วฮะ
ทำไมแต่ทุกคนจะบอกว่าเน็ตอะเป็นคนที่แบบว่านิ่งมาก
ใช่
ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้นิ่งหรอกแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่แบบจำอะไรไม่ค่อยแม่นเราก็เลยส่วนใหญ่อยู่เวลากับในการทนบทอะไรเงี้ยใช่ครับ
จำชื่อผมได้
แต่ว่ามีคนแซวซันบอกว่า
ใครครับมีเนี่ยครับ
มี
มีคนบังอาจกล้ามาแซวผมด้วยเหรอครับเนี่ย
มี เนี่ยหลบตาอยู่แถวเนี้ย
เหิมเกริมมากเลยนะครับ ใครครับ
เขาบอกว่าคุณอะอินดี้
ใครคุณเหรอคุณแซวว่าผมอินดี้เหรอ
อินดี้ไงฮะคุณดารัน ที่หมายความว่าคุณที่คุณบอกผมว่าคุณซันอะแหมหลบหน้าหลบตาอินดี้ยังไงต้องบอกก่อน
เขาคือทุกคนอ่ะเวลาเบรกกองหรือว่าพักกันหรืออะไรเงี้ยทุกคนเขาจะอยู่ในห้องร้องเพลงกันสนุกสนานอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม
ใช่
แต่ท่านนี้นะคะ ไม่เคยเห็นเลยที่อยู่ในห้อง ลงมาอีกทีนึงอ้าวซันอยู่ไหนวะ
นั่งข้างถนนครับ
ผมต้องขอ
นั่งข้างถนน
นั่งอยู่ข้างถนน
ไม่ผมต้องขอแก้ข่าวคือว่า ด้วยความที่ผมรักในคนเขียนบทในเรื่องนี้มาก
แกกลับไปนั่งอยู่นี่นะ
คือเขาเขียนบทได้ดีเขาเขียนบทได้ดีแล้วผมมาอินกับบท
โอ้ขอบคุณนะ
อ่า
คือผมจะใช้เวลาส่วนใหญ่ของผมเนี่ยทั้งชีวิตในกองถ่ายเนี่ยไปกับนี่ฮะนี่ขนาดผมมาอยู่ตรงนี้ผมยังถือบทอยู่เลยทุกคนเห็นไหม
เอ้ยแปลวแป๊บ
ผม
ได้แล้ว
เป็นบทละครที่ยาก
ครับ
บอกว่าน่าจะยากที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมา
ฮะ
อยู่ซีนหนึ่งเนาะที่เราเข้ากัน3คน
อืม
และเนี่ยเขามาแบบเขานั่งเฉยๆนะน้ำตาเขามาแล้วอะแล้วนี่ก็คุยกับดารันบอกว่ากูยังไม่มาเลยกูยังไม่มา
เร็วมาก เฮ้ยทำไงดีวะทำไงดีวะมันมาแล้วอะ
ไม่มันผม
นี่มาแล้วอะ
อินไงคือเราพอเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวละครของวิทย์เนี่ย เราก็จะอินกับตัวละครของตัวนั้น
โอเครู้สึกว่าเขาจะต้องเรียกเข้ากองละ
ใช่ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวขอเชิญไปเข้ากองเลยครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับดูนะครับ
ครับสวัสดีค่ะ
ผมรักกองถ่ายขนาดไหนรักคนเขียนบทขนาดไหนนี่ผมถือ
อย่า
พอแล้วไม่ถ่ายพอแล้ว
ตลอดเวลา ผมเขียนตลอดเวลา